ทุกคนต่างรู้กันดีว่าเป้าหมายของการทำสงครามคือชัยชนะ แต่การที่จะเป็นผู้ชนะในสงครามนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นในหลายๆประเทศจึงคิดค้นพัฒนาอาวุธ ยานพาหนะ และอุปกรณ์ต่างๆไว้เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบในสงคราม และในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ แปด เทคโนโลยีอาวุธ และยานพาหนะทางการทหารที่ใครเห็นเป็นต้องทึ่ง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ Tank Boat จากรูปที่คุณเห็นอยู่นี้ลองทายดูสิครับว่ามันคืออะไร บางคนคงคิดว่ามันคือเรือ แต่อีกหลายคนก็บอกว่ามันคือรถถัง แต่จริงๆแล้วมันคือรถสะเทือนน้ำสะเทือนบก ยานพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนบกและในน้ำของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา มันเป็นรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกตัวต้นแบบที่ถูกออกแบบมาให้สามารถเดินทางไปได้ทุกพื้นที่ แต่รถต้นแบบที่คุณเห็นอยู่นี้มีขนาดแค่เพียงครึ่งเดียวจากรถคันจริงที่ได้ออกแบบไว้เท่านั้น คาดกันว่าถ้ามันถูกผลิตออกมาใช้งานอย่างจริงๆจังๆแล้ว มันจะมีความยาว ยี่สิบห้า เมตร สูงมากถึง สิบ เมตร โดยที่มันจะสามารถบรรทุกสิ่งของหรือวัตถุที่มีน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัน ซึ่งเทียบเท่ากับการบรรทุกรถถังหลักประมาณ สาม คันกันเลยทีเดียว อีกทั้งล้อรางทั้งสองข้างที่ถูกทำมาจากบล็อกโฟมนั้น จะมีลักษณะยื่นออกมาคล้ายกับครีบปลา ซึ่งคอยทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้รถคันนี้สามารถเคลื่อนที่ผ่านในน้ำด้วยความเร็วสูงสุดได้มากถึง ยี่สิบ นอต หรือเทียบเท่ากับความเร็วประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้ามันเคลื่อนที่เมื่ออยู่บนชายหาดแล้วบล็อกโฟมเหล่านี้จะเปลี่ยนมาทำหน้าที่เป็นล้อรางที่คล้ายๆกับล้อรถถังหรือล้อรถดันดิน เพียงแต่ว่าล้อรางของมันนั้นจะมีน้ำหนักเบากว่าเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่านอกจากที่มันจะเคลื่อนที่บนชายหาดได้แล้ว มันยังสามารถเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่เคลื่อนที่ได้ยากลำบาก อย่างเช่น หนองน้ำ โคลนตม และยังสามารถเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางที่มีความสูงประมาณ สาม เมตร ได้อย่างสบายๆ รถตัวต้นแบบคันนี้ถูกเปิดตัวมาตั้งแต่ในปี สองพันสิบสี่ แต่หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดการพัฒนาใดๆออกมาอีกเลย บางทีแล้วพวกเขาอาจกำลังซุ่มพัฒนารถสะเทือนน้ำสะเทือนบกเวอร์ชั่นพรางตัวอยู่ก็เป็นไปได้นะ Corner Shot โดยปกติแล้วการสู้รบกันภายในเมืองจะมียุทธวิธีการต่อสู้ที่สลับซับซ้อนและแตกต่างจากการสู้รบทั่วไป อีกทั้งยังต้องคอยระมัดระวังไม่ให้พลเมืองโดนลูกหลงในระหว่างการทำการต่อสู้ ยิ่งถ้าหากมีการต่อสู้ในตัวอาคารแล้ว ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษ เพราะคุณอาจถูกดักซุ่มโจมตีเข้าใส่ได้ทุกเมื่อ ด้วยเหตุนี้ทำให้กองกำลังป้องกันของอิสราเอลได้คิดค้นและดัดแปลงอุปกรณ์ชนิดใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันถูกเรียกว่า The Corner Shot ถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของมันจะดูคล้ายคลึงกับปืนกลเบา แต่จริงๆแล้วมันคือกลไกพิเศษที่ติดตั้งปืนพกกึ่งอัตโนมัติไว้อยู่ที่ด้านหน้า โดยเชื่อมต่อกับกลไก trigger ที่ติดอยู่กับข้างหลัง ความพิเศษของมันอยู่ตรงที่บริเวณส่วนหน้าของปืนสามารถทำมุมหมุนซ้ายขวาได้มากถึง หกสิบ องศา อีกทั้งมันยังติดตั้งกล้องไว้ที่ปลายกระบอกปืน เพื่อให้ผู้ใช้สามารถมองเห็นศัตรูได้โดยไม่ต้องโผล่หัวออกไปดูตรงๆ ซึ่งนั่นหมายความว่าผู้ใช้สามารถยิงกระสุนออกไปอย่างเป้าหมายได้ไกลเป็นระยะทางมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมตร โดยที่ผู้ใช้ปืนกระบอกนี้สามารถหลบอยู่ในที่ที่สามารถป้องกันกระสุนได้อยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่า The Corner Shot นั้นไม่ใช่เป็นอุปกรณ์แค่เพียงตัวเดียวที่สามารถทำได้แบบนี้ ในปี สองพันสิบห้า บริษัทเซนเทคโนโลยีได้รับเงินทุนจากองค์กรวิจัยเพื่อการพัฒนาและป้องกันประเทศอินเดียได้เปิดเผยอุปกรณ์ชนิดใหม่ที่มีชื่อว่า the ShootEdge ที่มีหลักการทำงานคล้ายๆกับ The Corner Shot จะต่างกันก็ตรงที่บริเวณส่วนหน้าสามารถหมุนซ้ายขวาได้มากถึง หกสิบห้า องศา แต่ถึงอย่างไรก็ตาม อุปกรณ์ทั้งสองตัวนี้ก็ถูกออกแบบมาไว้ให้กองกำลังพิเศษของแต่ละประเทศมีเอาไว้ใช้สำหรับการเข้าปะทะภายในเมืองโดยเฉพาะ ทำให้โอกาสที่เจ้าหน้าที่จะถูกยิง หรือได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นน้อยลงไปนั่นเอง The Fire Scout ทุกคนต่างรู้กันดีว่ากระจกบังลมที่ถูกติดตั้งในยานพาหนะต่างๆนั้น นอกจากที่มันจะถูกออกแบบมาให้ช่วยป้องกันอันตรายในระหว่างการขับขี่แล้ว มันยังสามารถช่วยป้องกันแสง ยู วี ดูดซับเสียง และรับสัญญาณวิทยุได้อีกด้วย แต่คุณสมบัติที่สำคัญของกระจกบังลมนั้นนั่นก็คือ มันต้องมีความใสที่มากเพียงพอเพื่อให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะต่างๆ สามารถมองเห็นทัศนวิสัยโดยรอบได้ แล้วทำไมเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มันถึงไม่มีกระจกบังลมเหมือนกับยานพาหนะทั่วๆไปกันล่ะ แต่พวกเราไม่ต้องไปกังวลแทนนักบินนะครับว่าพวกเขาจะขับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้กันอย่างไร นั่นเป็นเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ถูกควบคุมมาจากภายนอก เจ้าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มันมีชื่อว่า The Northrop Grumman เอ็ม คิว เอท Fire Scout Series มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับที่ถูกออกแบบมาใช้ปฏิบัติภารกิจสอดแนม เฝ้าระวัง ยิงสนับสนุน รวมทั้งระบุเป้าหมายศัตรูให้กับกองกำลังทั้งสามเหล่าทัพได้อย่างแม่นยำ มันสามารถบินวนอยู่บนท้องฟ้าได้นานมากถึง สิบสอง ชั่วโมง และสามารถบรรทุกสัมภาระสูงสุดได้มากถึง สามร้อยสิบแปด กิโลกรัม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอากาศยานไร้คนขับคล้ายๆกับโดรน แต่มันมีขนาดที่ใหญ่และมีความสามารถมากกว่า มันติดตั้งระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ และมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวที่สามารถบันทึกภาพเป็นวิดีโอได้ทั้งในช่วงเวลากลางวัน รวมไปถึงในช่วงที่มีแสงน้อย นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันยังได้ถูกดัดแปลงให้สามารถวางทุ่นอัลตราโซนิกลงไปในทะเล เพื่อใช้คลื่นเสียงในการตรวจจับวัตถุแปลกปลอมต่างๆ อาทิเช่น เรือ เรือดำน้ำ และทุ่นระเบิดใต้น้ำของศัตรู ก่อนที่จะส่งข้อมูลตำแหน่งของวัตถุเหล่านี้กลับมายังที่เฮลิคอปเตอร์ Fire Scout ซึ่งท้ายที่สุดข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปยังฐานบัญชาการ เพื่อคอยเตือนให้กับนักบิน หรือลูกเรือที่อยู่ในบริเวณรัศมี หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร คอยระมัดระวังศัตรูที่อยู่ในน่านน้ำใกล้ๆนั่นเอง The Ghost Tank มีหลายคนจำนวนมากบนโลกที่เชื่อว่าผีไม่มีอยู่จริง แต่ก็มีใครอีกหลายคนบนโลกที่เชื่อว่าผีนั้นมีจริง ตามนิยามแล้ว ผีคือสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นและสัมผัสมันได้ แต่เชื่อกันว่ามันมีตัวตนและอาจจะปรากฏร่างให้เห็นได้ในบางช่วงขณะ แต่สำหรับอาวุธชิ้นต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันนั้น มันมีฉายาว่า Ghost Tank จริงๆแล้วมันคือรถถังหลักรุ่นล่าสุดของกองทัพสวีเดนที่มีชื่อว่า The ซี วี ไนน์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ T Ghost ที่สามารถพรางตัวหลบซ่อนไม่ให้ศัตรูหาตำแหน่งจากระบบตรวจจับได้ ในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ วิศวกรได้ออกแบบรถถัง ซี วี ไนน์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ให้มีน้ำหนักที่เบาลง แต่สามารถให้พลังในการยิงเทียบเท่ากับรถถังหลักที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ นั่นหมายความว่ารถถัง ซี วี ไนน์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ที่มีน้ำหนักแค่เพียง ยี่สิบเอ็ด ตัน สามารถติดตั้งปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งถูกติดตั้งในรถถังหลักสมัยใหม่ที่มีน้ำหนักสูงมากถึง สี่สิบถึงหกสิบ ตันกันเลยทีเดียว ซึ่งวิศวกรได้ถอดเกราะรถถังและอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นออก แต่ไปติดตั้งระบบป้องกันตัวอันชาญฉลาดของ BAE Systerms เพื่อทำให้รถถังนั้นมีความปลอดภัยโดยไม่จำเป็นต้องใส่เกราะให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีล่าสุดที่ใช้ในการติดตั้งรถถัง ซี วี ไนน์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ มันถูกเรียกว่า ADAPTIV มันเป็นเทคโนโลยีในการพรางความร้อนให้กับรถถัง ซึ่งติดตั้งโมดูลรังผึ้งเอาไว้ที่ด้านข้างของตัวรถ โดยที่มันสามารถใช้ระบายความร้อนและปรับความร้อนเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้โมดูลรังผึ้งแต่ละตัวยังสามารถทำงานแยกจากกันได้อย่างอิสระ ทำให้มันสามารถสร้างแพทเทิร์นความร้อนให้มีรูปทรงต่างออกไปจากรถถังทั่วๆไป จึงทำให้มันสามารถพรางตัวและดูเหมือนมีรูปทรงที่เปลี่ยนไปเมื่อถูกตรวจจับความร้อน ใครจะเชื่อว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงแพทเทิร์นรูปแบบความร้อนได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือแม้แต่กวางมูสมันก็สามารถทำได้ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นที่สวีเดน ทหารที่เข้ามาบุกรุกคงประหลาดใจว่าทำไมประเทศนี้ถึงมีแต่กวางมูสกันอย่างแน่นอน Organic Resupply Bus ในปี สองพันยี่สิบ กองทัพอากาศของสหรัฐได้สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั้งโลก เมื่อพวกเขาได้ออกมาประกาศว่าภายในปี สองพันยี่สิบสาม พวกเขาจะเริ่มนำรถที่บินได้เข้ามาประจำการในกองทัพ ยานพาหนะที่หน้าตาคล้ายๆกับรถที่ติดใบพัดลำนี้ กองทัพอากาศสหรัฐเรียกมันว่า Organic Resupply Bus หรือเรียกสั้นๆว่า โอ อาร์ เอส แต่ถ้ามองดูดีๆแล้ว มันก็คือ Joby Aviation เอส โฟร์ โดรนแท็กซี่ ห้า ที่นั่งที่ถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามากถึง หก ตัว ที่ช่วยทำให้มันสามารถนำเครื่องขึ้นบินและลงจอดเป็นแนวดิ่งได้อย่างสบายๆ มันสามารถเคลื่อนที่ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีความเงียบมากกว่าเฮลิคอปเตอร์มากถึง หนึ่งร้อย เท่า กองทัพอากาศของสหรัฐต้องการที่จะใช้มันมาทำภารกิจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภารกิจช่วยเหลือทางด้านการแพทย์ การดับเพลิง การอพยพผู้คน หรือแม้แต่การปฏิบัติการช่วยเหลือผู้คนจากเหตุภัยพิบัติต่างๆ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่รถบินได้เพียงแค่ลำเดียวที่กองทัพสหรัฐต้องการ เนื่องจากว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐต้องการที่จะสนับสนุนให้ทุนในการทำวิจัยและพัฒนายานพาหนะที่บินได้เพื่อนำมาใช้ในการทำภารกิจต่างๆที่แตกต่างกัน เหมือนอย่างเช่น อากาศยานที่มีชื่อว่า Hexa มันเป็นอากาศยานที่สามารถลงจอดได้ทั้งบนบกและในน้ำ โดยที่ฐานของมันนั้นติดตั้งทุ่นลอยน้ำเพื่อช่วยในการลอยตัวไว้ถึงสี่ทุ่น และมีทุ่นที่ห้าติดไว้อยู่ที่ตรงกลาง เพื่อใช้คอยช่วยดูดซับแรงกระแทกในขณะที่มันกำลังลงจอดบนพื้นดิน นอกจากนี้มันยังติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งแยกการทำงานได้เป็นอิสระออกจากกันมากถึง สิบแปด ตัว มันถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำภารกิจค้นหาในการช่วยเหลือและกู้ภัยโดยเฉพาะ นอกจากยานพาหนะบินได้ที่เรากล่าวมาข้างต้นแล้ว กองทัพสหรัฐก็ยังคงมองหายานพาหนะบินได้ที่มีแนวคิดการออกแบบที่สุดแปลกและแหวกแนวจนหลายคนคาดไม่ถึง อย่างเช่น Humvee Copters ที่มีเอาไว้ใช้เพื่อทำการจู่โจมในตอนกลางคืน หรือช่วยทหารที่ได้รับบาดเจ็บออกมาจากสนามรบ เพียงแต่ว่าเจ้ารถ Humvee บินได้คันนี้ยังเป็นแค่เพียงหนึ่งในหลายร้อยหลายพันไอเดียในการออกแบบยานพาหนะบินได้เท่านั้น ถ้ามันถูกผลิตขึ้นมาจริงๆแล้วแล้วก็เราคงได้เห็นรถยนต์บินได้ทั่วบ้านทั่วเมืองกันอย่างแน่นอน Aimbot ในสนามรบ สไนเปอร์มีโอกาสโจมตีเป้าหมายได้ไม่บ่อยนัก เนื่องจากว่าพวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วของลม ฝุ่นที่คอยบดบังทัศนวิสัย หรือแม้แต่เป้าหมายที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นส่งผลต่อความแม่นยำในการยิงได้ทั้งสิ้น แต่ในปี สองพันสิบสี่ หน่วยงานที่มีชื่อว่า Defense Advanced Research Project Agency หรือเรียกสั้นๆว่า DARPA ได้พัฒนากระสุนปืน Self-Guided Sniper Bullets ซึ่งอาจจะทำให้สไนเปอร์กลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสนามรบเลยก็ว่าได้ โดยโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า The Extreme Accuracy Task Ordinate Program หรือเรียกสั้นๆว่า Exacto ที่เน้นไปที่การพัฒนากระสุนนำวิถี โดยใช้เทคโนโลยี Optical Sighting มาช่วยในการปรับวิธีการยิงได้แบบเรียลไทม์ทำให้กระสุนที่ถูกยิงออกไปพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าในสถานการณ์ตอนนั้นจะมีลมแรงหรือทัศนวิสัยไม่ดีก็ตาม กระสุนชนิดนี้สามารถชดเชยความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากสภาพอากาศ รวมไปถึงความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากการคำนวณและปัจจัยหลายอย่างที่ไม่อาจคาดคิดได้ นอกจากนี้มันยังสามารถให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี แม้ว่าผู้ใช้งานจะไม่มีทักษะและประสบการณ์ในการใช้ปืนไรเฟิลมาก่อนก็ตาม แค่คุณหยิบปืนแล้วหันปลายกระบอกปืนไปยังเป้าหมาย จากนั้นก็เหนี่ยวไกปืนยิงออกไป กระสุนขนาด ศูนย์จุดห้า caliber ก็จะพุ่งตรงไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ว่าเป้าหมายนั้นจะเคลื่อนที่อยู่ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามในปี สองพันสิบห้า โปรเจกต์นี้ได้ปิดตัวลงไปอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งใครต่อใครหลายคนก็ยังคงเชื่อว่ามันยังคงถูกพัฒนาต่อไป และถูกปิดไว้เป็นความลับไม่ให้คนภายนอกได้รับรู้ แต่หลังจากนั้นไม่นานในปี สองพันสิบหก รัสเซียก็ได้ออกมาประกาศว่ากำลังพัฒนากระสุนนำวิถีเป็นของตัวเอง ที่สามารถยิงไปโดนเป้าหมายที่ไกลออกไปเป็นระยะทางมากถึง สิบ กิโลเมตร แต่เป็นที่น่าเสียดายจนถึงตอนนี้แล้ว พวกเขาก็ยังไม่เคยนำมันมาทดลองให้กับสาธารณชนได้เห็นกันแม้แต่ครั้งเดียว Airless Tires หลายๆคนคงเคยประสบปัญหารถยางรั่วยางแบนกันมาบ้างแล้ว มันดูเหมือนเป็นปัญหาธรรมดาธรรมดาที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันสามารถแก้ไขได้ไม่ยากมากนัก แต่ถ้ารถของคุณเกิดไปยางรั่วยางแบนอยู่ในเขตพื้นที่สู้รบกันแล้วแล้วก็ คุณลองคิดดูสิครับว่าคุณจะเปลี่ยนยางรถของคุณอย่างไร ในขณะที่ลูกกระสุนกำลังบินเฉี่ยวไปมาอยู่บนหัวของคุณ นับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากสำหรับทหารที่ต้องออกไปต่อสู้ในสนามรบ เพราะกองทัพในหลายๆประเทศเลือกที่จะใช้ยาง run flat แทนยางรถปกติทั่วๆไป เนื่องจากว่ามันเป็นยางรถที่ช่วยให้รถยังพอที่จะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ แม้ว่าล้อรถจะถูกเจาะก็ตาม ภายในยาง run flat จะมีวงแหวนพลาสติกแข็งรูปทรงโดนัทที่เป็นตัวคอยพยุงไม่ให้แก้มยางทรุดตัวลงไป จนทำให้ขอบล้อไปบดกับแก้มยาง อีกทั้งมันยังเป็นตัวช่วยที่ทำให้รถสามารถวิ่งต่อไปได้ไกลอีกประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตร โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนยาง แม้ว่ายาง run flat จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาได้มากมายหลายอย่าง แต่กองทัพสหรัฐก็ไม่ได้หยุดที่จะคิดค้นและพัฒนายางรถชนิดใหม่ขึ้นมา และนี่คือ Non-Pneumatic Tire หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็น พี ที มันคือยางรถที่ไม่จำเป็นต้องมีความดันอากาศอยู่ภายในตัวยาง มันถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้นมาโดยบริษัท Resilient Technologies พวกเขาได้คิดค้นใยสังเคราะห์โพลิเมอร์ที่มีลักษณะคล้ายกับรวงผึ้ง ซึ่งคอยทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างแถบดอกยางและวงล้อรถ ซึ่งใยสังเคราะห์โพลิเมอร์ที่ว่านี้ยังเป็นตัวช่วยเสริมโครงสร้างของยางให้แข็งแรง และมีความยืดหยุ่นที่มากพอที่จะทำให้รถสามารถวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆ ราวๆกับว่ามันคือยางรถเติมลมแบบปกติยังไงอย่างนั้น แต่ความพิเศษของยางชนิดนี้มันอยู่ตรงที่มันสามารถทนต่อการเจาะทะลุได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่ายานพาหนะทางการทหารคันไหนที่ใส่ล้อยางชนิดพิเศษชนิดนี้ ก็จะไม่ต้องกังวลกับกระสุนปืน หรือสภาพภูมิประเทศที่ขรุขระจนทำให้เกิดปัญหายางรั่วยางแบนกันอีกต่อไป ใครจะเชื่อว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยียาง Non-Pneumatic Tire ถูกคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ในปี สองพันแปด โดยที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้มอบเงินทุนเป็นจำนวนมากถึง สิบสอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้บริษัท Resilient ทำการวิจัยและพัฒนายางรถเพื่อใช้ติดตั้งให้กับยานพาหนะทางการทหาร เพียงแต่ว่าในตอนนี้มันยังไม่สามารถทำความเร็วและขับเคลื่อนได้อย่างลื่นไหลได้อย่างที่ต้องการ แม้ว่ามันจะกินระยะเวลาไปมากถึง สิบสี่ ปีแล้ว แต่ในตอนนี้มันยังคงอยู่ในช่วงของการทดสอบประสิทธิภาพของยางรถตัวต้นแบบอยู่เท่านั้น The PHASR แม้จะมีสงครามมากมายที่เกิดขึ้นอยู่บนโลกของเรา แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วการทำสงครามก็มีข้อห้ามหรือกฎบางอย่างที่ถูกเขียนไว้เป็นกติกาอยู่เหมือนกันนะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า องค์การสหประชาชาติได้ออกกฎระเบียบห้ามไม่ให้ประเทศสมาชิกใช้อาวุธเลเซอร์ที่มีความอันตรายจนทำให้มนุษย์ตาบอดอย่างถาวร เป็นผลทำให้สมาชิกในหลายๆประเทศตัดสินใจยกเลิกที่จะวิจัยและพัฒนาอาวุธเลเซอร์กันขึ้นมา จะเหลือก็แค่เพียงประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวเท่านั้น ซึ่งในปี สองพันหก ที่ฐานทัพอากาศเคิร์ตแลนด์ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้เปิดตัวอาวุธที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาดๆคล้ายกับอาวุธปืนเลเซอร์ที่มีอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Star Trek ซึ่งมันถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า The Personal Halting and Simulation Response ที่ถูกเรียกสั้นๆว่า PHASR จริงๆแล้วมันคือเลเซอร์ที่มีความเข้มข้นต่ำ อีกทั้งมันยังเป็นการแผ่รังสีกระจายออกไปยังเป้าหมาย เพื่อทำให้ศัตรูตาพร่ามัว สร้างความสับสนชั่วคราวเป็นหลัก แต่อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองทัพเรือของสหรัฐได้ประกาศว่าจะวางแผนพัฒนาเลเซอร์พลังงานสูงที่ไม่ได้มีเอาไว้ใช้สำหรับยิงใส่ผู้คน มันเป็นเลเซอร์ที่ถูกออกแบบมาไว้ใช้เพื่อจัดการกับโดรนและอากาศยานไร้คนขับโดยเฉพาะ ว่ากันว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐพร้อมที่จะทุ่มทุนเป็นจำนวนมากถึง สิบแปดจุดเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์เพื่อใช้ในการพัฒนาอาวุธเลเซอร์ชนิดใหม่นี้ขึ้นมา เพียงแต่ว่าสิ่งที่หลายคนกำลังสงสัยนั่นก็คืออาวุธเลเซอร์ที่สหรัฐกำลังซุ่มพัฒนากันขึ้นมานั้นมันจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับปืนเฟเซอร์หรือว่ามันจะมีขนาดที่เล็กมากพอที่จะสามารถเอาไว้ใส่ในกระเป๋ากางเกงกันได้นะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ